CAPTCHA ครับเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้แยกมนุษย์ออกจากเครื่องจักรหรือ เอ ไอ นั่นเองครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าเว็บต่างๆเนี่ยนะครับบางทีเขาไม่รู้หรอกครับว่าคนจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นการพยายามโจมตีทางไซเบอร์ CAPTCHA มันย่อมาจาก Completely Automate Public Turing Test to Tell Computers and Humans Apart หรือแปลว่าแยกมนุษย์จากคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักษ์ ทัพสุริ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทัศน์ทัพสุริ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปทาง Connect the Dots ทั้ง Facebook Fanpage YouTube Spotify Podcast วันนี้ครับมาคุยกันถึงเรื่องของ แอนแอด แอนแอด แอด ไม่ใช่ Terminator ครับ แต่มันคือ เอ ไอ นั่นเอง หลายคนคงเคยใช่ไหมครับ เวลาคลิกเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราก็จะต้องมานั่งจับคู่จักรยานอยู่ตรงไหนบ้าง กล่องไหนมีรถบ้าง เพื่อยืนยันว่า I'm not a robot ซึ่งไอ้เทคโนโลยีนี้นะครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่า CAPTCHA ครับ เป็นเทคโนโลยีที่เราใช้แยกมนุษย์ออกจากเครื่องจักรหรือ เอ ไอ นั่นเองครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าเว็บต่างๆเนี่ยนะครับ บางทีเขาไม่รู้หรอกครับว่าคนจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นการพยายามโจมตีทางไซเบอร์ CAPTCHA มันย่อมาจาก Completely Automate Public Turing Test to Tell Computers and Humans Apart หรือแปลว่าแยกมนุษย์จากคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าไอ้ CAPTCHA เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ ในอดีตครับ ถ้าเราคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า Turing Test เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันเป็นการทดสอบที่ให้มนุษย์เนี่ยมาดูว่าเครื่องจักรสามารถตอบคำถามได้แบบเดียวกับที่มนุษย์ทำหรือเปล่า จนในช่วงปี เก้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นยุคที่โอ้โห อินเทอร์เน็ตมันบูมครับ มันเพิ่งเกิดขึ้นมา แล้วมันก็แพร่กระจายไปทั่วเลย คนก็ใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นครับ บอทมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยครับ สำหรับเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากๆ ซึ่งการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยนะครับ เราเรียกมันอีกอย่างว่า DDoS Distributed Denial of Service นั่นเองครับเขาก็เลยหาวิธีที่จะกีดกันบอทออกไปจากตรงนี้โดยการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า CAPTCHA นั่นเองครับ ในปี สองพัน ครับ มีทีมวิจัยจาก Carnegie Mellon University ครับ ได้พัฒนาระบบ CAPTCHA ขึ้นมา ที่จะต้องเป็นระบบอัตโนมัติที่ตรวจจับบอทได้นั่นเอง ซึ่งจะสามารถใช้เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะมีแต่คนเท่านั้นที่เข้ามาในเว็บไซต์ครับ พูดกันอีกแบบก็คือมันคือการเอา Turing Test นะครับมาทำแบบย้อนกลับนั่นเอง โดย Turing Test เนี่ยมันเป็นการทดสอบว่าหุ่นยนต์ เอ ไอ เนี่ยมันทำได้เหมือนคนไหม การเอา Turing Test มาทำแบบย้อนกลับเนี่ยก็คือคนเนี่ยมันเหมือนเครื่องจักรหรือเปล่า ถ้าตอบแบบสอบถามออกมา แล้วมันเหมือนเครื่องจักรเนี่ยก็แปลว่านั่นแหละครับคือบอท เพราะฉะนั้นนะครับบางครั้งเขาก็จะเรียก CAPTCHA นะครับว่าเป็น reverse Turing Test ครับ พอการพัฒนา CAPTCHA มันเกิดขึ้นนะครับ คนก็เริ่มเอาไปใช้กันเพื่อป้องกันบอทไม่ให้เข้าเว็บไซต์ โดยรุ่นแรกๆเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวอักษรที่อยู่ในภาพ เพราะว่าบอทเนี่ยในยุคนั้นมันยังไม่สามารถแยกได้ครับว่าอันนี้คือตัวอักษร อันนี้คือภาพ มันจะมองตัวอักษรเป็นตัวอักษรเท่านั้น มองภาพเป็นภาพเท่านั้น ถ้าตัวอักษรอยู่ในภาพเนี่ยมันไม่รู้ครับ ดังนั้น CAPTCHA ในยุคแรกเนี่ยมันก็ simple simple ครับ basic แค่นั้นเลย แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ในยุคต่อมาเนี่ยนะครับบอทมันสามารถตรวจจับตัวอักษรที่อยู่ในภาพได้แล้วเหมือนกับเทคโนโลยีที่เราใช้ในทุกวันนี้นะครับ อย่าง Google Translate เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เราเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปจ่อตามตัวหนังสือภาษาต่างประเทศครับ แล้วมันก็จะสแกนตัวอักษรออกมารวมถึงแปลให้เราแบบเรียลไทม์เลยนั่นเอง ด้วยการที่มันมีเทคโนโลยีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับทำให้การตรวจจับตัวอักษรในภาพครับมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ เอ ไอ อีกต่อไปแล้วนั่นเอง แต่ทีมวิจัยชุดเดิมครับเขาก็ยังแบบแหมหัวใสเหลือเกินครับเขามองว่าในเมื่อ เอ ไอ มันจับตัวอักษรดีๆในภาพได้แล้วเนี่ยอ้าวแล้วถ้าเป็นตัวอักษรแตกๆล่ะ แบบตัวอักษรลายมือคนอย่างเงี้ยมันจะจับได้ไหมมันจับไม่ได้ครับเขาก็เลยนำมาซึ่งการตั้งบริษัทชื่อ ReCAPTCHA ในปี สองพันเจ็ด ครับ ซึ่งไอเดียมันง่ายมาก แค่ไปหาภาพตัวหนังสือครับ ที่ตัวอักษรมันแตกๆ เป็นลายมือคนมันเขียนไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับ มาป้อนในระบบ CAPTCHA เพื่อให้มนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถอ่านออกและก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นตัวอะไร ที่น่าสนใจก็คือมันมีบริษัทที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ครับ อย่าง The New York Times ครับ แล้วก็ Google Book ซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ยเขามีความต้องการคล้ายๆกัน คือต้องการที่จะ digitize text ต่างๆ ที่มันอยู่ในหนังสือเก่าๆ หรือว่าเป็นลายมือเนี่ยเข้ามาสู่ระบบดิจิทัล เพราะฉะนั้นการร่วมมือกันน่ะมันก็เลยเหมือนกับ win-win ครับ เพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะได้ใช้แรงงานคนที่เข้าเว็บไซต์นี่แหละครับ มาตรวจสอบให้ว่าอันเนี้ยมันคือคำว่าอะไร มันคือตัวอักษรอะไร เพื่อที่เขาจะนำไป digitize เอกสารเหล่านั้นในภายหลังครับ เรียกง่ายๆว่าก็เป็นเหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว และด้วยความที่มันสร้างประโยชน์แบบนี้นะครับ ในที่สุดครับ Google เนี่ยก็เลยตัดสินใจซื้อ ReCAPTCHA มาเลยครับในปี สองพันเก้า เพื่อเอาโปรเจกต์เนี่ยมาสานต่อเอามาใช้งานพัฒนาเป็นรูปแบบอื่นต่อไปนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับในยุคต่อมาพอ Google เนี่ยเขาเลิกเน้น Google Books แล้วนะครับเขาก็หันไปพัฒนา เอ ไอ จำพวกการจับแล้วก็แยกภาพแทนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ ReCAPTCHA ก็คือมันเปลี่ยนไปครับ มันก็จะกลายเป็นการแยกภาพแทนแบบที่เขาเอามาให้เราทำนั่นแหละว่าภาพไหน มีจักรยานบ้าง ภาพไหนมีรถบัสบ้าง ภาพไหนมีไฟจราจร เราก็เหมือนกับเป็นการช่วยเขาพัฒนา เอ ไอ ในการตรวจจับและแยกแยะสิ่งเหล่านี้นั่นเอง และพอมันพัฒนาต่อมาเรื่อยๆครับ มันก็มาสู่เทคโนโลยี CAPTCHA ที่เขาเรียกกันว่าน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือการทดสอบโดยการแค่เอาเมาส์ไปคลิกในช่องที่บอกว่า I'm not a robot ครับ โอ้โห มันดูง่ายจังอะทำไมมัน simple กว่าการพิมพ์ตัวอักษรหรือว่าแยกแยะภาพว่าภาพไหนมีจักรยานภาพไหนไม่มี ทำไมมันง่ายขนาดนั้น ที่มันง่ายขนาดนั้นครับ เป็นเพราะว่าเขาตรวจจับการเคลื่อนไหวของเมาส์นั่นเองครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปปกติเนี่ย มันจะไม่สามารถเอาเมาส์มาเล็งให้มันเข้ากรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ติ๊กตึ๊ก ได้เลยในทันที มันจะมีแบบเกินบ้างเลยบ้างยึกยักอะไรแบบนี้ครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันเป็นหุ่นยนต์ ถ้ามันเป็นบอทเนี่ย มันสามารถเล็งได้เลย มันรู้ว่ามันจะต้องเอาไปชี้ที่ไหนในทันที ทำให้พฤติกรรมการใช้เมาส์ตรงนี้มันแตกต่างกันนั่นเองครับ และที่บอกว่ามันเป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ย เพราะว่านอกจากตรวจจับการขยับของเมาส์แล้วเนี่ย มันยังมีเทคโนโลยีต่างๆที่ตรวจสอบตรวจจับการใช้อินเทอร์เน็ตของเราเพื่อวิเคราะห์ว่าเรามีพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างไรบ้าง เข้าเว็บนู้นกี่นาทีดูอะไรบ้าง เปิดอะไรบ้าง ซึ่งพวกนี้บอกเลยครับว่ามันสะดวกมาก สะดวกกว่าการให้มานั่งคลิกนั่งติ๊กอะไรพวกนี้อีก เพราะว่าถ้าเป็นคนเนี่ยเราก็จะใช้แบบใช้ไปเรื่อยครับอินเทอร์เน็ต แต่ว่าถ้าเป็นบอทเนี่ยมันใช้งานอย่างมีเป้าหมายเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยง่ายมากที่จะแยกคนกับบอทด้วยวิธีการเช็คพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ โดยเทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ มันก็คือเทคโนโลยีราคาแพงที่เข้ามาแทนที่ CAPTCHA ที่ทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรามันลื่นไหลมากขึ้น ไม่ต้องคอยมานั่งเช็คมานั่งตรวจสอบกันเหมือนเคยแล้วนั่นเองครับ แต่ถามว่าทีนี้ CAPTCHA มันหายไปเลยไหม มันตายไปเลยไหม คำตอบก็คือยัง เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาเข้าเว็บต่างๆเนี่ยบางเว็บเราก็ยังต้องมานั่งติ๊กมานั่งแยกจักรยานกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ CAPTCHA มันกลายเป็นเทคโนโลยีที่ราคาถูกแล้วนะครับ มันก็จะใช้ในการกีดกันบอทจากเว็บไซต์ที่มักจะมีคนเข้าเยอะๆครับ แล้วก็เข้าแบบนิรนาม ไม่ต้องสนใจไม่ต้องง้อคนมาเข้าเว็บมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกเว็บแบบ Torrent นะครับ หรือว่าพวกเว็บ host ที่แบบเน้นแบบ คลิปโป๊อะไรแบบนี้ครับ สุดท้ายแล้ว CAPTCHA มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนครับ แค่บทบาทของมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง และนี่แหละครับก็คือการพัฒนาการของ CAPTCHA ในช่วงตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา โอ้โหแหมคุณผู้ชม เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมันพัฒนาอยู่ตลอดเวลาจริงๆ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าในอีกหลายสิบปีต่อจากนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันจะเซอร์ไพรส์อะไรเราอีกบ้าง และทั้งหมดนี้ครับก็คือที่เราเอามาฝากกันใน Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักษ์ทัพสุริ แล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ